ส่อง5แบรนด์กาแฟสดในร้านสะดวกซื้อยอดนิยมของไทย บางคนอาจจะคิดว่าหากต้องการจะซื้อกาแฟสดสักแก้วหรือ 2 แก้ว ต้องไปซื้อที่ร้านสะดวกซื้อชื่อดังของเมืองไทยอย่าง 7-Eleven เท่านั้น แต่จริงๆ แล้วรู้หรือไม่ว่าในปัจจุบันมีร้านสะดวกซื้อชื่อดังหลายแบรนด์ ให้บริการขายกาแฟสด ให้แก่ลูกค้าภายในร้านเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็น Jungle Café Lotus Go Fresh Coffee Arigato Family Mart Bao Café CJ More และ Lawson Café ใน Lawson 108 แต่ละแบรนด์ร้านกาแฟสดดังกล่าว มีจุดเด่นและมีความน่าสนใจอย่างไร วันนี้ thaifranchisecenter มีข้อมูลมานำเสนอให้รู้กัน 1. All Cafe 7-Eleven ร้านกาแฟสดภายใต้การดูแลของบริษัท TAC Consumer จำกัดมหาชน หรือ TACC เปิดบริการอยู่ในร้านสะดวกซื้อ 7-Eleven โดยบริษัท CPO จำกัดมหาชน ให้บริการครั้งแรกเมื่อปี พ.ศ. 2557 กลายเป็นร้านกาแฟสดที่มีสาขามากที่สุดในไทย ตามการขยายสาขาของร้าน 7-Eleven ที่มีมากกว่า 13,000 สาขาทั่วประเทศ โดยเมนูหลักจะเป็นเมนูเครื่องดื่ม ผ่านเครื่องชงกาแฟกึ่งอัตโนมัติ ที่ได้รับวัตถุดิบจากบริษัท TACC มีเมนูขายดี ไม่ว่าจะเป็นกาแฟ ชานม ชาเขียวนมมัทฉะ ชามะนาว โยเกิร์ตผลไม้ปั่น ทั้งหมดนี้จะชงจากผงสำเร็จรูปของ TACC ในราคาเริ่มต้น 25-50 บาท All Cafe มีจุดเด่นคือใช้เมล็ดพันธุ์กาแฟสายพันธุ์อาราบิกาที่ทางบริษัท CPO ได้ให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนเกษตรกรในโครงการด้วยการรับซื้อเมล็ดกาแฟจากดอยช้างที่เกษตรกรสามารถผลิตได้ทั้งหมดและนำผลผลิตใช้เป็นวัตถุดิบสำหรับป้อนให้กับร้านกาแฟสด All Cafe ในร้าน 7-Eleven ที่กระจายไปทั่วประเทศ All Cafe มีความพิถีพิถันในการผลิตด้วยการเลือกวัตถุดิบที่มีคุณภาพเพื่อจำหน่ายให้แก่ผู้บริโภค โดยทางร้านจะใส่ใจในเรื่องของการบริการและสินค้าทุกแก้วให้ได้มาตรฐานที่กำหนด ลูกค้าสามารถเลือกความหวานของเครื่องดื่มได้ตามความพอใจ โดยที่ลูกค้าไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มในส่วนของการเพิ่มความหวานหรือลดความหวานก็ตาม ปัจจุบันร้านกาแฟสด All Cafe ในเครือ CPO เปิดให้บริการในร้านสะดวกซื้อ 7-Eleven ทั้งหมดราวๆ 7,000 สาขาทั่วประเทศ ซึ่งราคาเฉลี่ยต่อแก้วของ All Cafe ใกล้เคียงกับคู่แข่ง เมนูร้อนเฉลี่ยแก้วละ 25 บาท เมนูเย็น 30 บาท เมนูปั่น 35 บาท อีกทั้งยังมีเครื่องดื่มชาเขียว นมสด ช็อกโกแลต ชานม และเครื่องดื่มรับเทศกาลต่างๆ อีกด้วย 2. Jungle Cafe เป็นร้านกาแฟสดให้บริการใน Lotus Go Fresh กว่า 1,700 สาขาทั่วประเทศ จุดเด่นของร้านกาแฟสด Jungle Cafe คือการรังสรรค์เครื่องดื่มให้มีความหลากหลายเมนู ไม่ว่าจะเป็นกาแฟหรือ non-coffee โดยเลือกใช้วัตถุดิบคุณภาพพรีเมียม เพื่อให้เครื่องดื่มทุกแก้ว ทุกเมนูที่ลูกค้าสั่งนั้นได้ทั้งคุณภาพและมาตรฐานที่สำคัญขายในราคาจับต้องได้ โดยเฉพาะเมนูไฮไลท์ที่เชื่อว่าต้องถูกใจเหล่าคอกาแฟอย่างแน่นอน อย่างกาแฟสดของ Jungle Cafe นอกจากนี้ Jungle Cafe ยังเป็นร้านกาแฟสดคุณภาพระดับพรีเมียม ที่คัดสรรวัตถุดิบคุณภาพ ตั้งแต่เมล็ดกาแฟที่ผสานความกลมกล่อม ทั้งสายพันธุ์อาราบิก้าและโรบัสต้าทำให้ได้ทั้งความหอม ละมุน และเข้มข้นอย่างลงตัว โดยมีให้เลือกหลากหลายเมนูกาแฟ ทั้งรูปแบบร้อน เย็น และเมนูปั่น เมนูของ Jungle Cafe จะเป็นเมนูกาแฟ ชา โกโก้ ช็อกโกแลต เมนูโซดา และเครื่องดื่มต่างๆ ราคาเอื้อมถึง และยังมีเบเกอรี่อบสดทุกวัน ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 25-35 บาท 3. Coffee Arigato Family Mart Coffee Arigato เป็นแบรนด์กาแฟนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น รสชาติดีและราคาไม่แพง มีเมนูหลากหลายกว่า 24 เมนู ทั้งชา กาแฟ ช็อกโกแลต นม ราคาจำหน่ายแก้วละ 25-49 บาท เมนูร้อนแก้วละ 25 บาท ถ้าเป็นเมนูกาแฟเย็นอยู่ที่แก้วละ 35 บาท นอกจากนี้ยังมีเมนูเครื่องดื่มตามเทศกาลต่างๆ ถือว่าได้รับการตอบรับที่ค่อนข้างดี จนสามารถขยายไปแล้วกว่า 480 สาขา แบ่งเป็นร้านกาแฟสดอาริกาโตในร้านสะดวกซื้อแฟมิลี่มาร์ทจำนวน 332 สาขา และท็อป 147 สาขา บริษัทเซ็นทรัลแฟมิลี่มาร์ทจำกัด มีเป้าหมายสรรหา magnet และสร้างจุดขาย เลือกสินค้า และบริการที่ตอบโจทย์ผู้บริโภครุ่นใหม่ และแตกต่างจากคู่แข่ง โดยเฉพาะร้านกาแฟสด Coffee Arigato ถือเป็นหนึ่ง magnet ใหม่ที่เปิดตัวเมื่อปี 2559 โดนใจกลุ่มลูกค้าอย่างมาก เนื่องจากเป็นแบรนด์กาแฟนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น รสชาติดี และราคาไม่แพง เช่น เมนูกาแฟร้อน อเมริกาโน่ เอสเพรสโซ่ มอคค่า ลาเต้ ราคาอยู่ที่แก้วละประมาณ 25 บาท ถ้าเป็นเมนูกาแฟเย็นอยู่ที่แก้วละ 35 บาท นอกจากนี้ยังมีเมนูเครื่องดื่มตามเทศกาลต่างๆ เช่น เมนูใหม่ในช่วงเทศกาลวาเลนไทน์ มัทฉะสตรอเบอรี่ เป็นการผสมผสานกันระหว่างน้ำสตรอเบอรี่และอุจิมัทฉะ รสชาติเปรี้ยวหวาน Family Mart ถือเป็นร้านสะดวกซื้ออันดับ 2 ของเมืองไทย รองจากร้านสะดวกซื้อ 7-Eleven ดำเนินธุรกิจจัดจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคที่เปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง มีการอำนวยความสะดวกให้แก่ลูกค้า ทั้งในด้านเวลา สถานที่ และสินค้าที่มีให้เลือกอย่างครบครัน โดยในปัจจุบันในประเทศไทยมีจำนวนสาขาอยู่ทั้งหมด 1,040 สาขา 4. Bao Café CJ More Bao Café ร้านกาแฟสดในร้านค้าปลีก CJ Supermarket มีสาขากว่า 600 สาขาทั่วประเทศ มีการขยายสาขาและเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยล่าสุดเมื่อช่วงปลายปี พ.ศ. 2563 บริษัท CJ Express Group จำกัดเชนร้านสะดวกซื้อและซูเปอร์มาร์เก็ตภายใต้แบรนด์ CJ Supermarket ได้เปิดตัวโมเดลธุรกิจใหม่ชื่อ CJ More ภายใต้คอนเซปต์ More than anyone More than Supermarket สาขาแรกที่สีลม CJ More ถือเป็นแบรนด์ลูกในกลุ่มธุรกิจ CJ Express Group เปิดให้บริการในรูปแบบใหม่ที่เปรียบเสมือนศูนย์การค้าขนาดเล็กในชุมชน ภายในประกอบด้วยสินค้าและแบรนด์ค้าปลีกในเครือ 5 แบรนด์หลักได้แก่ CJ Supermarket ค้าปลีกจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภค นายบิวตี้ โซนเครื่องสำอาง สินค้าสุขภาพและความงาม มัลติแบรนด์ Bao Café ร้านกาแฟสด อูโนะโซนสินค้าไลฟ์สไตล์ แฟชั่น เครื่องเขียน และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ A-Home โซนสินค้าอุปกรณ์เครื่องมือช่าง อุปกรณ์ทำสวน อุปกรณ์ไฟฟ้า อุปกรณ์ประปา อุปกรณ์ดูแลรถ ซึ่งได้รับกระแสตอบรับจากกลุ่มเป้าหมายเป็นอย่างดี Bao Café ร้านกาแฟสด ดำเนินธุรกิจภายใต้แนวคิด รสชาติถูกปาก ราคาถูกใจ ส่งมอบกลิ่นอายความเป็นกาแฟของคนไทย ในราคาที่เป็นมิตรกับลูกค้า ร้าน Bao Café สาขาสีลม ไม่เพียงแต่จำหน่ายกาแฟและเครื่องดื่มชงสด เช่น ชา โกโก้ เครื่องดื่มโซดา และเบเกอรี่เท่านั้น ยังเริ่มทดลองจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วย ปัจจุบัน ร้านกาแฟสด Bao Café เปิดให้บริการใน CJ More สาขาสีลม และ CJ Supermarket เกือบทุกสาขาทั่วประเทศ รวมกันเกือบ 600 สาขา โดยในปี 2565 ทางด้าน CJ Express Group ตั้งเป้าขยายสาขาทั้ง 2 โมเดลค้าปลีก ทั้ง CJ More และ CJ Supermarket รวมกันเพิ่มขึ้น 1,500 สาขา และมียอดขายมากกว่า 30,000 ล้านบาท 5. Lawson Café Lawson 108 ปัจจุบันมีจำนวน 160 สาขาทั่วประเทศ ย้อนกลับไปช่วงปี พ.ศ. 2561 ได้เปิดตัวร้านกาแฟสด ลอสันคาเฟ่ ต้นแบบร้านกาแฟแห่งแรกของลอสัน 108 สาขาตลาดนัดเมืองไทยภัทร ตั้งเป้าเป็น flagship store เน้นภาพลักษณ์หรูหรา รับกลุ่มคนรุ่นใหม่ จำหน่ายเครื่องดื่มมากกว่า 14 เมนู ทั้งแบบร้อนและแบบเย็น ชา กาแฟ อาทิ เอสเปรสโซ่ อเมริกาโน่ คาปูชิโน่ มัทฉะลาเต้ ช็อกโกแลต และมีบริการในร้าน Lawson 108 มากกว่า 20 สาขา แบ่งเป็นเครื่องดื่มร้อน 6 เมนู และเครื่องดื่มเย็น 8 เมนู ราคาเมนูร้อน 25-30 บาท ส่วนเมนูกาแฟเย็น 30-40 บาท และ Lawson 108 Snow Drink เครื่องดื่มเกล็ดหิมะอุ่นร้อนด้วยไมโครเวฟ ก่อนเขย่าแล้วดื่ม 4 รสชาติคือ Coffee Latte Blue Paradise Strawberry Green Tea ไต้หวัน Milk Tea ในราคา 39 บาททุกรสชาติ บริษัทได้ทำตลาด Lawson 108 ให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่น กลุ่มคนรุ่นใหม่ เพื่อขยายฐานตลาดทั้งการเลือกสินค้าและบริการ โดยเฉพาะการใช้กลยุทธ์เปิดร้าน Lawson คาเฟ่แห่งแรก และได้ขยายสาขาต่อเนื่องตามความเหมาะสมของแต่ละสาขา เพื่อดึงดูดกลุ่มลูกค้า นอกจากนี้นำศิลปินจากวง BNK48 มาช่วยโปรโมทสินค้าใหม่ๆ เช่น เบอร์เกอร์ แซนด์วิช ข้าวกล่องเบนโตะ ปลุก Lawson 108 ให้เป็นที่รู้จักในกลุ่มวัยรุ่น และคนรุ่นใหม่ ทั้งนี้ในปีที่ผ่านมาพบว่ามูลค่าตลาดรวมกาแฟในเมืองไทยอยู่ที่ราวๆ 60,000 ล้านบาท แบ่งเป็นตลาดกาแฟในบ้านกว่า 33,000 ล้านบาท และกาแฟนอกบ้านกว่า 27,000 ล้านบาท ซึ่งจะเห็นได้ว่าตลาดกาแฟนอกบ้านที่มี segment หลักอย่างร้านกาแฟสด ขยายตัวอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้มีมูลค่าการตลาดไม่ต่างจากกาแฟในบ้านเรา นับจากนี้ต่อไปต้องจับตาดูว่าตลาดร้านกาแฟสดนอกบ้าน โดยเฉพาะร้านกาแฟสดในร้านสะดวกซื้อจะงัดไม้เด็ดอะไร มาแข่งขันในสมรภูมินี้
thaifranchisecenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 250,000 คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์อยากซื้อแฟรนไชส์อยากขายแฟรนไชส์อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา 02 101 9187
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ